ให้แจ้งผมโดยตรงนะครับท่านไม่มีอำนาจในการอนุญาตให้
คือการทอดผ้าป่านี่เราก็จะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยนี่ออกจากห้องประชุมโดยไม่มีเหตุผล
มีการทอดแล้วก็
ปิดประตูนะครับ จะมีประตูด้านข้างอยู่ขวามือหนึ่งประตูนะครับ ประตูหลัง หนึ่งประตูนะครับ ท่านใดที่จะขออนุญาตออกจากห้องประชุมนะครับ ให้แจ้งผมโดยตรงนะครับท่านไม่มีอำนาจในการอนุญาตให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยนี่ออกจากห้องประชุมโดยไม่มีเหตุผลนะครับแจ้งผมโดยตรงเท่านั้น
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราก็มีการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับในผู้ที่มาเข้าประชุมทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการอบทนะครับรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเพื่อให้ทราบว่ามี บุคคลที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่นะครับถือว่าเป็นการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับรวมถึงเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ของทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทางในนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สารเสพติดนะครับซึ่งหากพบบุคคลที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราก็จะมีกระบวนการทั้งกระบวนการในการบำบัดรักษานะครับกระบวนการทางวินัยนะครับที่จะลงโทษในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับนะครับมีทั้งหมดแปดตำบลมีสิบอบทนะครับมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับซึ่งการขับเคลื่อนของอำเภอกมลาไสยก็จะมีการขับเคลื่อนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินครับซึ่งจะขับเคลื่อนให้ครบทั้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับรวมถึงการขับเคลื่อนโครงการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลยั่งยืนนะครับในการเอาชนะยาเสพติด ควบคู่กับโครงการของที่ตำรวจนะครับในส่วนของตำบลมั่นคงในพื้นที่ของตำบลหลักเมืองครับซึ่งอยู่ในระหว่างการขับเคลื่อนดำเนินการนะครับและคาดว่ามีผลการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ